อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะในภาพรวมเนี่ยนะโอกาสที่ตลาดหุ้นมันจะเป็นขาขึ้นมันสูงนะครับแล้วก็ ควรจะขึ้นต่อเนื่องนะแต่การย่อเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะครับสาย Sto ต้อง strong นะสาย Sto ต้อง strong หมายความว่าไงเทคนิคมันบอกว่ายังไงก็เทรดไปตามนั้นก่อนนะครับอันนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ส่งไปในกลุ่มเปิดนะ ผมส่งเฉพาะกลุ่มนักเรียนเพราะว่านักเรียนเขาจะรู้ทางหนีทีไล่เนาะเดี๋ยวสักครู่นะอันนี้นะครับผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ชาว Sto ต้อง strong นะ จ้องหน้า short ไว้ครับเดี๋ยวผมให้ดูกราฟแล้วกันเดี๋ยวผมอธิบายให้กับเพื่อนๆที่ไม่ได้เรียน กับผมได้ทราบด้วยนะ โอเคเทคนิคก็คือนะราคาแกว่งตัวอยู่แถว 839.2อ้าวไปทีละ step ราคาแกว่งตัวอยู่ที่ 839.2 ก็คือเมื่อวานนี้เขาแกว่งตัวอยู่บริเวณนี้ 839.2 เนาะแต่เมื่อวานนี้ POC มันอยู่ข้างล่างจำได้ไหมแล้วผมก็ให้จ้องไว้นะถ้ามันแกว่งตัวนานๆๆเดี๋ยว POC มันจะย้ายโป๊ะ พอย้ายโป๊ะปุ๊บเราสามารถเทรดตามจังหวะ Sto ได้ปั๊บปั๊บนะก็เปิด short เปิด short การเปิด short เราก็ต้อง มีทางหนีทีไล่นะ stop loss ก็คือหมายความว่าตรงนี้นะถ้าเกิดมันบินขึ้นไปปุ้ง cut โอเคไหม แต่ถ้าเกิดมันไม่บินปั้งแผนต่อไปก็คืออะไรฮะการเทรดจะต้องมีวางแผนจุดเข้าจุด stop อันที่3ก็คือจุดทำกำไรตอนนี้เราต้องเตรียมทำกำไรแล้วนะครับ break low ก่อนหน้านะครับแปวนะครับ 161.8 ปิดไปก่อนเลย ครึ่งหนึ่งเพราะว่าภาพรวมเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นนะเดี๋ยวบ่ายนี้เกิดเขาขึ้นมาตามตลาดหุ้นเอเชียทั่วๆไปเสร็จเลยไอ้ short ที่อุตส่าห์ short มาตั้งแต่ตรงนี้นะ Sto แรกนะ Sto 2นะแล้วก็เมื่อเช้านี้นะฮะไม่ break high นะเราสามารถที่จะ short ได้อีก โอเคตามทฤษฎีนะตามทฤษฎีของเทคนิคแบบเทรดระยะสั้น short อีกตอนนี้ 161.8 แล้ว อย่าไปคาดหวังว่ามันจะต้องไป 261.8 แน่ๆอย่าไปคาดหวังว่าไป 423.6 แน่ๆ เพราะเทรนมันเป็นขาขึ้นแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเปลี่ยนเทรนในภาพใหญ่โอเคไหมอ้าวสาย Sto ต้อง strong เมื่อวานนี้อธิบายไปแล้วนะใครเป็นนักเรียนก็หวังว่าจะได้การแจ้งเตือนจากนักเรียนทุกๆคนเนาะอ่ะลองย้อนกลับไปฟังอธิบายนะนักเรียนนะเนี่ยนะฮะ สาย Sto ต้อง strong จ้อง short ไว้เทคนิคก็คือดูที่ 839.2 อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะหากพรุ่งนี้ก็คือวันนี้เนาะราคาไม่ break high เห็นไหมฮะ อาจย่อได้1ชุดลุ้นแนวรับ 830.5 อ้าวเราไปดู 830.5 ต่อไปทีละ step นะ 830.5 830.5 ก็คือแนวรับนี้นะครับ 261.8 ลุ้นแนวรับนี้แต่ไม่ใช่ไปรอขายแนวรับนี้ 100% นะตอนนี้ 161.8 แล้วผมแนะนำนะ ปิดไปครึ่งหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมมาช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเปลี่ยนจาก stop นะพอมันมีแท่งนี้ปุ๊บผมก็เปลี่ยนจาก stop มาเป็น TP เพราะตั้ง TP ได้อย่างเดียวตั้ง stop ไม่ได้แล้ว การตั้ง TP 50% ล็อกไว้ปุ๊บกว่าคุณจะขาดทุนนู่นตุ้มนู่นคุณต้อง break high นี่ถึงจะขาดทุนนะโอเคไหมทำไปตามเทคนิคนะโอเคไม่ได้แปลว่าเฟดลดดอกเบี้ยแล้วหุ้นจะไม่ขึ้นแต่ใจเย็นๆตอนนี้ขอย่อก่อนนะ อ่ะต่อนะผมอธิบายต่อแล้วก็เปิดกราฟให้เพื่อนๆดูด้วยนะสำหรับเพื่อนที่ ไม่ได้รับเนาะโอเคมันมีข้อสังเกตด้วยดูนะ ลุ้นแนวรับ830ผมอธิบายต่ออยู่ในภาพขวามือนะเพื่อนๆ แต่ถ้าราคาเบรก ได้ใคร short ต้อง cut อ่ะปรากฏว่าไม่เบรกเป็นการโชคดีไปโอเคไหมอ่ะต่อไปนะข้อสังเกตนะฮะสังเกต หากเจ้ามือสะสม short ตรงนี้มากๆเห็นไหมฮะพรุ่งนี้ FVP จะแสดงเป็น bearish ซึ่งแสดงแล้วนะอ้าวผมให้ดูนะไปทีละ step นะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจ FVP ก็คืออันนี้นะฮะคืออันนี้เลยผมปิดไปก่อนโอเคไหม เราเปิด FVP หรือ Volume Profile นะลากจากจุดต่ำสุดตรงนี้ ไปจนถึงจุดสูงสุด จุดที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ ก่อนปิดตลาดเราสมมติเราลากไว้ประมาณตรงนี้ก่อนละโอเคไหมเราลากแค่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ยังไม่ดูนะเพราะว่ามันยังไม่รวมเมื่อวานนี้สมมติเรายังไม่รวมเมื่อวานนี้เราก็ลาก FVP ไปจากจุดต่ำสุดไปจนถึงเมื่อวานนี้สังเกตไหม POC อยู่บริเวณนี้เห็นไหมที่ผมบอกว่าระวังนะเดี๋ยวถ้าเกิดตอนวันเมื่อวานนี้นะวันพุธปุ๊บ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 มันอยู่ตรงนี้มากๆเดี๋ยวปริมาณตรงนี้ มันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นไอ้ POC นี่มันจะย้ายปุ๊บไปตรงนี้ นี่แหละคือข้อสังเกตที่ผมบอกนะถ้าแบบนี้แหละเตรียม short รัวๆเลยโอเคเดี๋ยวจะลากใหม่นะคราวนี้เราจะลากรวมถึงเมื่อวานนี้นะไม่รวมวันนี้นะไม่รวมวันนี้นะไอ้วันนี้ไม่เอานะเห็นไหมตึ้งเห็นไหมฮะ ย้ายขึ้นไปแล้วจาก POC ตรงนี้ ย้ายขึ้นมาแล้วแสดงว่าเมื่อวานนี้มีการสะสมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วันนี้เทคนิคถ้าไม่ break high ปั้งเปิด short แล้วลุ้น830โอเคไหมแต่ลุ้น830ทันทีเลยได้ไหมมาสัก 161.8 ตัวเลขฟิโบนัชชีตัวเลข golden ratio ปิดไปก่อนนะสักครึ่งหนึ่งเมื่อกี้นะหรือปิดแล้วก็เลยเปิดไลฟ์ช้านิดนึงนะตั้งปิดไว้ล่วงหน้าสบายตัวละไม่กลัวขาดทุนแล้วกว่าจะขาดทุนนู้นต้องขับกลับขึ้นไปตรงนี้นะ <laughs> สองไม้นะทั้งหมดนะก็คือโอเค หวังว่าคงจะได้ไอเดียนะพวกเรานะ อันนี้เป็นเทคนิคการเทรดด้วย Sto นะตัวหัวด้วยคำว่าสาย Sto ต้อง strong เมื่อวานนี้ก็หวังว่านักเรียนคงจะลองไปฝึกกันดูนะฮะไม่ยากไม่น่าจะยากนะโอเคมาดูข้อสังเกตถัดไปนะครับ POC อาจจะย้ายไปด้านบนอันนี้บอกแล้วเนาะรอราคาหลุด POC ก่อนค่อยเปิด short ก็ได้นะไม่ต้องรีบอ้าวมาดูความหมายคือยังไงผมอธิบายเป็น step step เลยนะสมมุติว่าเราไม่ได้เปิด short ไม่ได้เปิด short ไม่ได้เปิด short ไม่เป็นไรรอหลุด POC ก่อนก็ได้นะหลุด POC ที่ 93839.2 ตอนนี้คุณก็ได้กำไรแล้วเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย833 839 ก็ 5 จุดแล้ว3 6 จุดเข้าไปแล้วนะเนี่ยก็ยังไหลอยู่เรื่อยๆนะ6 จุด7 จุด8 จุดเอาประมาณสัก10 จุดกันละกันตามที่คาดเอาไว้ <laughs> แล้วอย่าโลภแล้วเพราะนี่มันสวนเทรนอยู่นะโอเคไหมเอาละ มาดูข้อสังเกตอีกไม่มีแล้วนะโอเคแล้วก็ที่เหลือก็เป็นคำเตือนนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะใครตามนะหลิวเนี่ยต้องรับผิดชอบตัวเองนะห้ามมาโทษกันนะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถสนับสนุนได้ที่ QR นี้เลยนะครับหรือจะสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันจะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับ